เรื่องของ VISA FREE นะคะเป็นเรื่องที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะนะคะ VISA FREE กับคาซัคสถานตอนนี้ทางรัฐบาลได้มีการขยายต่อในเรื่องนี้ออกไปอีก หก เดือนนะคะ หลังจากที่พบว่ายอดนักท่องเที่ยวตอนนี้กำลังที่จะพุ่งสูงขึ้นเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ประชุมครม.นะคะมีมติอนุมัติขยายระยะเวลาการยกเว้นการตรวจลงตรานะคะเพื่อการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางสัญชาติคาซัคสถานออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เนื่องจากเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ช่วยส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะคะ ก็เลยมีการขยายไปอีกนั่นเองค่ะ
อืม สำหรับสถิตินะครับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนะครับระหว่างวันที่นะฮะ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่านะครับ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย กับอีก ยี่สิบสี่ คนนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะมีนักท่องเที่ยวจำนวนนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย กับอีก แปดสิบสอง คน ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดที่เคยเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับ โดยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเฉลี่ยต่อครั้งนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ กับอีก แปดสิบบาทต่อคนต่อครั้ง
ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการมอบหมายนะคะ หน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องนะคะ กำกับติดตาม แล้วก็ประเมินผลกระทบจากการออกประกาศนะคะ ฉบับนี้ภายหลังครบระยะเวลา หก เดือนที่ประกาศไว้นะคะ หากมีผลกระทบต่อความมั่นคง แล้วก็ผลประโยชน์แห่งชาติก็ให้หน่วยงานความมั่นคงนะคะ ที่เกี่ยวข้องมีการเสนอครม.เพื่อที่จะพิจารณายกเลิกนะคะ ประกาศต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าหากว่าต่างชาติเข้ามาเนี่ย
ครับ
กำลังซื้อของเขามันก็ส่งผลในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นภาพรวมนะคะที่มีการหยิบยกขึ้นมาแล้วก็มีการขยายระยะเวลาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ